ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เก่งมากเอง
โอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ตก
โอ้โห คุณผู้ชมครับ สวัสดีที่ได้เจอกันกับป๊อกกี้ The Challenge นี่ เปิดรายการแบบใหม่เป็นยังไง
ขออนุญาตใส่หน้ากากนะครับเพราะเพลินผมมีเสมหะเล็กน้อยแล้วก็มีน้ำมูกนิดหน่อยเพลินว่าผมเนี่ยไม่อยากแจกของให้กับลูกๆแล้วก็เมียของผมนะฮะแต่วันนี้เราจะมาแข่งเกมกัน
แข่งเกมกันนะครับ
รักเดี๋ยวนี้หน่อยมิก้าเย้
โบ อ่ะมีย่าร็อกมามีหน่อยร็อกมามีหน่อย
เมียครับ โอเคอามิก้ารักเมียหน่อย
อ้าวมิก้ากับมิญ่าร็อกกันหน่อยมิก้ากับมิญ่าร็อกกัน
โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากติกามาเลยมา
โอ้โหเอามีอุปกรณ์เชียร์มาด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับมาเลยครับกติกา
อ้าวกติกามา
กติกาแรกมาเลยดีกว่าครับ ปิงปองลอยลม ทีมงานจะเตรียมลูกปิงปองเอาไว้ให้ โดยที่แต่ละทีมจะต้องเอาไดร์เป่าผมเป่าลูกปิงปองให้ลอยและลิ้วชิวหาแบบนี้แหละครับ แล้วก็เอาลูกปิงปองเนี่ยไปหย่อนลงไว้ในแก้วที่เตรียมไว้อีกฝั่งหนึ่ง ทีมไหนที่ทำเวลาได้เร็วกว่าก็ชนะไปเลยจ้า
เลือกทีมเลยปล่อยยิงฉุบ เอาปล่อยยิงฉุบยังไงดี
โอ้โหเต็มเบ้าแต่เลย เอ้ยเบ้าตาเลยมีญ่า
ไม่เป็นไรหรอก
ใส่ละใส่ละ
เฮ้ย
ใส่ละ เลือกแล้วเขาอยู่กับผม
อ้าว มีก้าครับวันนี้มีก้าจะสู้กับหมามีไหมโอเคไหมไหนบอกหมามีสิไหนบอกหมามีสิอยู่ อาจจะอยู่กับ daddy เหรออ้าวคุณจะต้องอยู่กับมามี เอ้ย เธอดูเด็กๆไม่ให้มาจับแก้วนะ
ฝ่ายคุณราศีเริ่มก่อนนะครับ มีก้าได้มาเตรียมตัวหาลูกปิงปองให้กับมามี ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยดีกว่าครับ โอ้โห ลูกปิงปองสีขาวลิ้วละลอยปลิวมาแล้วครับจากไดร์เป่าผม ก็ยังไงแล้วก็ใส่ในแก้วได้หรือไม่ โอ้โห เกือบไปแล้วครับ เกมนี้สนุกนะครับ เอาไปเล่นที่บ้านกันได้ แต่ว่าอย่าลืมนะคะ ดูแลบุตรหลานอย่าไปยุ่งกับปลั๊กไฟด้วยละกัน
นะคะ
ลูกนี้จะลงหรือไม่ จับตาจับยายดูให้ดี โอ้โห ลงไปแล้วล่ะครับ โอ้โห เวลาดีซะด้วย 47 วินาทีเท่านั้นล่ะครับ
วันนี้วันพุธใช่ไหม เดี๋ยวนี้ขอนี้เลยค่ะสีเขียวค่ะนี่ สีเขียวสำเร็จสมปรารถนา
แล้วจะทำได้เร็วกว่า 47 วินาทีหรือไม่ เริ่มกันเลย นี่โผล่มาตรงนี้เลยดีกว่าเป็นยังไง โอ้โห สีเขียววันพุธอีกนิดเดียวเท่านั้นครับ
เอาไม่นะน้องไม่เอาไม่เอา สีเขียวมงคลเป็นไง
มาดูของจริงลูกนี้ดีกว่าครับเป็นยังไงอุ้ยลุ้นตัวโยนว้ายว้าวอีกแล้วคุณพ่อผ่านไปผ่านมา
ดีสีส้ม
สีส้มสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ลองสีส้มแล้วกันครับตอนนี้เอาไปมีก้าเอาสีแดงนะครับ
มีก้าบอกลองสีแดงไหมแต่ดีอ่ะแป๊บนึง ทำเดี๋ยวนี้ก่อนทำเดี๋ยวนี้ล็อกก่อนล็อกก่อน ล็อกก่อนลูกเอาถ้าไม่ได้ก็สีนั้นนะเดี๋ยวนี้
โอเคไม่เป็นไรผมยอมแพ้
เท่ากับว่าเกมแรกมาร์กี้และมีก้าก็นำไปก่อน1คะแนน
นี่มีนี่เย็นไม่แย่งกันเอาวันไหน เกมที่สองก็คือมา
น้องชวนนับดาว
โอ้ยนับ1 2 3ยังไม่ได้เลยลูกเอ้ย
กติกาการแข่งขันในเกมนี้นะครับเราจะมีขนมรูปดาวไว้อยู่ในภาชนะ A แล้วก็ให้น้องๆแต่ละคนตักจากภาชนะ A ไปใส่ในภาชนะ B ใครที่ตักได้มากกว่าในเวลา30วินาทีก็ชนะไปเลย เริ่มการแข่งขันได้เลยครับแม่มีญ่าเนี่ยก็ตักอย่างว่องไวส่วนมีก้าเนี่ยก็ใช้ช้อนถนัดทีเดียวนะครับ เกมนี้สามารถเอาไปเล่นๆกันได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเนี่ยจะฝึกพัฒนาการเด็ก
ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
5 4 3 2 1 0หมดเวลา
เฮ้ยสูสีมากเลยอ่ะ
ตอนนั้นแยกก่อน
สูสีมากเลยอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยสูสีมากเลยอ่ะ
นับหนึ่งครับ
หนึ่ง
แล้วกันนะลูก
ไม่เป็นไร
สอง
สบายมาก อีกเยอะ
9
ชิวๆสิ
12
แล้วยังไงครับแล้วยังไง13มีไหม13คุณราศีจะชนะอีกหรือเปล่าเอ้าไม่มี
เท่ากัน
เท่ากันครับ
เกมนี้ก็เสมอกันไปเลยครับได้ไปคนละ1คะแนน
ก็ทำเท่ากันเลยอ่ะ
และผลคะแนนรวมทั้ง2เกมนั่นเท่ากับว่า
อามิก้าครับเย่ให้มามีหน่อยสิครับ ยังนับดาวไม่เสร็จเหรอลูกพี่เพิ่งรู้นะว่าลูกเราเล่นอะไรอย่างนี้ได้เราก็ชอบเล่น
กินแล้วนะ
อร่อยนะคะกินได้
อันนี้พามิก้าไปนั่งอื่นนะครับ
บทลงโทษครับ
และนี่ก็คือบทลงโทษล่ะครับโอ้โห
เอาได้เป่าปากเอาได้เป่าปาก เอาสักประมาณ20 วินาที
ลูกทีมก็โดนด้วยนะ
ลูกทีมก็โดนด้วยนะเนี่ย
1 2ขอคัด slow motion ขอโหมด slow หน่อยกด
3 2 ไป
เอาทำภาพเป็น slow motion ซะด้วยครับคุณผู้ชมดู หนังปากปิวสวัย
เมียคุณก็ต้องโดนด้วยเอานั่งกันดีสองสามอาปาก
อ้าปาก ได้ไหม
ขออีกทีขออีกทีขออีกที
เอามิก้าเอาเดี๋ยวให้มิย่าอีกทีนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ
อ้าปาก
เฮ้ยลมพัดน้องลมพัดตึงตึงตึง
One two
โดนแล้วโดนแล้วเป่ามั่ง
แล้วนี่ก็อยากโดนกับเขาด้วยเป็นยังไงล่ะนี่ไงโดนลมเข้าไป
ใครชอบให้ daddy โดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย
เอาเจสีเขาบอกแล้วครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe รีบกดให้ด่วนเลยล่ะครับขอบคุณครับคุณผู้ชมกด Subscribe ด้วยนะ